นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อคืนที่จังหวัดน่านฝนตกหนักทั้งคืนครับทุกท่านนะเพิ่งจะหยุดช่วง เ เช้าตรู่วันนี้ฮะประมาณช่วงตีห้าเนี่ยฝนหยุดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ประมาณแปดโมงนี่แดดจ้าเลยคราวนี้นะครับแดดจ้าเลย แหมแบบนี้ ต้องระมัดระวังสุขภาพนะครับทุกท่านนะระวังสุขภาพของทั้งคนทั้งสัตว์แล้วครับ วันนี้วัวก็คงจะเข้าสายๆนะครับตอนนี้แปดโมงเข้าได้ประมาณนี้เองครับ <laughs> เอ่อในห้อยบ้านไกลๆก็คงจะเดินทางมาสายกันวันนี้นะครับ อ่าเสียงจิ้งหรีดเลไลหนักหน่อยนะครับทุกท่านนะตลาดนี้นะครับก็ต้องขออภัย ในวันศุกร์ที่สิบสาม lucky number ของ เอ่อฝรั่งเนี่ยนะครับคนไทยไม่ถือแล้วครับก็ราคาวัวดูอ่อนนะครับโดยเฉพาะแม่นางนี่อ่อนลง อ่อนลงเห็นๆเลยทุกท่านแล้วก็ เมื่อกี้ผมก็ถามพี่เกียงนะครับในห้อยใหญ่ที่เก็บวัวส่ง ส่งลูกค้าใหญ่ทางเพชรบุรีทางสุพรรณเดี๋ยวนี้ก็ออเดอร์เงียบเลยครับออเดอร์เงียบเลยฮะ แม่ มันมันยังไงไม่แน่ใจนะ เห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องการเดินทาง ข้ามเขมรด้วยอันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ก็น่าจะมีนะตามข่าวเรื่อง ความขัดแย้งอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะมีเพราะฉะนั้นทางเวียดนามก็ชะลอชะลออันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ราคาวัวจังหวัดต้นทางแบบน่านนี่อ่อนแล้วฮะอ่อนอ่อนกำลังเลยอ่อนราคาก็อ่อนการซื้อขายก็ไม่ค่อยคล่อง ตามพี่ต้อมไปดูตลาดเล็กๆในเช้าวันนี้กันครับ ศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ lucky number วันนี้นะครับศุกร์สิบสามวันนี้ผมเริ่มรายการด้วยวัวในแนว signature ของตลาดห้วยท่างนี้นะครับ นี่ วัว พี่บอลบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผานะครับแบบนี้ท่านเปิด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี่ ผู้หนุ่ม อายุดีงามเลยสูงประมาณสักเมตรสิบเซน <laughs> หนอกสวยมาก หมื่นสามพัน บาทราคาเปิดนะครับ ตัวที่สอง หกพัน บาท ตัวที่สามเป็นแม่สาวสูงประมาณเมตรหนึ่งห้าพันบาทนี่ หาวัวแบบเนี่ยฮะ แบบล็อกป๊อกแป๊กอะไรเงี้ยนะก็มาที่กาดห้วยท่างนี้ได้นะครับเปิดทุกวันศุกร์พี่น้องตลาดนี้นะครับ วันนี้แสงดีแต่เช้าแล้วก็ เสียงจิ้งหรีดเลไลนี่ดังระงมเลยครับต้องขออภัยนะครับตลาดนี้อยู่ในป่า ตัวนี้ห้าพันบาท ผู้หนุ่มตัวนี้ก็อายุดีนะครับหกพันบาทเนี่ย แม่นี่นี่ฮะแพมหน้ามันนี่นะ เมตร เมตรสิบได้นะหกพันบาทแล้วก็ตัวนี้ หมื่นสามพันบาทเอาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พี่บอลไว้วันนี้ ศุกร์สิบสาม lucky number ผมเริ่มรายการที่ตรงนี้นะครับ ตัวแดงเท่าไหร่ครับท่าน
คู่นี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ ถ้าแยกตัวตัวละหมื่นสาม
คู่นี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแต่ถ้าแยกตัวใดตัวหนึ่งก็ตัวละหมื่นสามวัวสายเลือดยุโรปนะ นี่เล่ โอ้ สูงนะครับสูงยาวด้วยแต่ผอมอยู่ทั้งคู่ โอ้เมตรสามสิบห้าได้นะได้ทั้งคู่ตัวนี้น่าจะเกินด้วยซ้ำตัวน้ำตาลเนี่ย เอาตีเมตรสามสิบห้านะครับ ผมว่าตัวนี้มีสิทธิ์จะได้ถึงเมตรสี่ <laughs> ดูดีๆฮะเนาะ แต่ผอมอยู่นะครับแบบนี้ผอมแข้งขาเขายาว เอ่อ ถ้ายกสองตัวนี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้อยเชียนที่ผมถามราคาเมื่อกี้นะครับเจ้าของวัวอยู่บ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัว ตัวนี้เป็นเล่อะไรท่านทุกท่านเป็นเล่มั่นเนาะไม่ใช่เล่ไม่ใช่เล่บิ๊บเล่มั่นเงี้ย สีเขาออกมาทางนี้ เมตรสามสิบห้าได้ ตัวนั้นดูดีๆใหญ่กว่า อืม เดี๋ยวหมุนหน่อยครับ อ่าท่านใดหาวัว เลือดยุโรปหน้าเลี้ยงนี่หน้าตาแบบนี้ครับหน้าตาดีฮะ ก็ ฟังได้อยู่เปิดราคาแบบนี้ ถ้าแยกเป็นตัวตัวละหมื่นสามถ้าเอาเป็นคู่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้อยเชียนบ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับ คู่นี้ คู่นี้เข้าคู่กันดีมากนะ เข้าคู่กันเป๊ะเลยอ่ะท่านในหาวัวเลี้ยงหน้าฝนนี้นะครับ อืม นี่ วัวเข้าคู่กันเรียบร้อยเจ้าของก็จะเปิดราคา แอบตึงนิดหนึ่งแอบตึงนิดหนึ่งนะครับอืม คู่นี้เป็นวัวลูกผสมบามันนะสูงประมาณเมตรยี่สิบทั้งคู่ ตัวหน้าอาจจะหย่อนหน่อยนะครับ สองหมื่นสี่พันบาทราคาคู่นี้ วัวผอมอยู่แต่งามทุกท่านนะ ลึกยาวได้ส่วนแล้ว นี่อย่างนี้เลยนี่หน้าตาอย่างนี้ เจ้าของวัวนะครับพี่สวัสดิ์บ้านศพกรอำเภอเชียงกลาง ราคาตั้งให้ต่อสองหมื่นสี่พันบาทครับผม งัวพี่สมเด็จโอ้โหเดี๋ยวนี้แม่นางใหญ่ๆแบบนี้ดูให้ราคาเปิดนะครับ หมื่นพันโอ้โห ตัวนี้หน้าคมดีนะทุกท่านนะหน้าคมดีมาก นั่นนะ สูงเท่าไหร่เนี่ยสูงเกินเมตรสามสิบห้าครับผมว่า โอ้โหวัวตัวนี้เมตรสี่ เมตรสี่เลยละผอมอยู่ แม่นางใหญ่ๆดูราคาไหลลงมาแบบ เอ่อก่อนสงกรานต์แบบนี้อยู่หมื่นอยู่หมื่นสามนะครับอยู่หมื่นสามเลยตอนนี้หลังสงกรานต์นี่ย่ำแย่ลงมาเรื่อยๆเปิดหมื่นพัน เปิดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนี่ฮะหน้าตาแบบนี้ดู ผมว่าตัวนี้ยังเลี้ยงได้นะเครื่องอะไรต่างๆยังกระชับดีครับ ได้เนาะเมสซี่เนาะ หมื่นพันแล้วเดี๋ยวนี้ราคาวัวแม่นางใหญ่ๆแบบนี้ โอ้โห <laughs> อ่า ไหลลงเรื่อยๆครับสำหรับแม่นางแบบนี้นะ อ่าผมขึ้นเบอร์พี่สมเด็จไว้นะครับท่านอยู่บ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท เป็นราคาเปิดนะครับ วันนี้มาเช้าๆนี่พอได้ขายกันทุกคนนะครับพอได้ขายกันส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้า แนวงานไทยบ้านนะครับสองคู่เนี่ย วัวห้อยตู วัวห้อยตูบ้านใหม่ชัยเจริญนบนสถานอยู่ใกล้ๆตลาดเนี่ยนะครับ คู่นี้ลูกโตแล้วกินนมแม่อยู่นี่นะครับแม่ประมาณ แม่หนาดีเกินเมตรยี่ห้าลูกตัวเมีย นะครับลูกตัวเมีย โอ้โหแม่นี้เลี้ยงลูกทำไมมันเลี้ยงลูกแต่อ้วนอย่างเงี้ยนี่เอาเขียงเข้าแล้ว เดี๋ยวนะครับ สองคู่นี้นะ สองคู่นี้นะลูกตัวเมียทั้งคู่นะครับ ลูกตัวเมียทั้งคู่ แม่ไทยไทย ลูกก็ออกไทยอยู่เป็นลูกสาวทั้งคู่ พี่ตู่จะเอานะครับสองคู่สองหมื่นห้า แต่เลี้ยงวัวดีเนาะ อ่านั่นน่ะพี่ตู่นั่งอยู่บนเสารั้วนั่นนะครับ อ่า เลี้ยงวัวได้สมบูรณ์ดีอ่ะวัว วัวเลี้ยงลูกก็ยังเลี้ยงแม่ยังอ้วนท้วนแบบนี้ก็เจ้าของก็ต้องดูแลดี นะดูสิ <laughs> ไม่ผอมสักหน่อย แม่น้ำตาลประมาณ แม่น้ำตาลประมาณเมตรยี่สิบนะครับแม่โน้นนี่เกินเมตรยี่ห้าเอาสองหมื่นห้าพันบาทพี่ตู่ยังมีพวกไซส์ไปล็อกแป๊กนะครับนี่นี่ หมื่นหน่อยๆบวกลบคู่แม่ลูกอยู่สี่ห้าคู่นะครับลองโทรหาท่านดูหรือไปดูที่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวนะครับโทรหาพี่เขาก่อนนะครับผม อุ้ยทวนบ้านฝายมูลแม่ขายดีทุกนัดเลยอุ้ยทวนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ท่านจับจับไซส์เล็กลงฮะจับไซส์เล็กแล้วนี่ราคาอย่างเงี้ยดู หกพันห้าร้อยบาทเนาะ <laughs> เอ่อ นี่ราคาเปิดนะครับหกพันห้าเนี่ยคือสายเลี้ยงก็ได้สายเนื้อก็ได้หนุ่มไทย สูงประมาณเมตรสิบเซน หกพันห้านะครับถ้าเป็นลูกผสมใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าเป็นลูกผสมลูกผสมก็แพงขึ้นมานิดหนึ่งอ่าคู่ละหมื่นเจ็ดตัวละแปดพันห้าคู่นี้นะครับแต่ตัว ตัวนี้จะได้ถึงเมตรยี่นะ นี่ เมตรยี่อ่าวัวลูกผสมก็จะแพงขึ้นมานิดหนึ่งสีได้ด้วยหมื่นเจ็ดถ้าใหญ่สุดของอุ้ยคือคู่นี้เป็นวัวลูกผสมทั้งคู่สูงเกินเมตรยี่สิบนะครับ แบบนี้พ่อก็เปิดหมื่นเก้าพันตัวละเก้าพันห้าร้อยบาทคู่ละหมื่นเก้าพัน คู่ละหมื่นเจ็ดพันแล้วก็ตัวเดียว เอ่อเจ็ดพันเออโทษทีหกพันห้าร้อยบาทนะครับ ชอบงัวแบบเนี้ยฮะเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยท่านเก็บวัวไว้เยอะ <laughs> เป็นผู้ใหญ่แล้วอุ้ยทวดเนี่ยอายุเยอะแล้วครับอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วพ่อเขานะครับแต่ว่าแข็งแรง แข็งแรงนะค้าวัวได้สบายๆเอาละทุกท่านผมขึ้นเบอร์พ่อไว้นะครับหรือว่าจะไป ดูที่บ้านท่านก็บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับผม นี่ห้อยกล ห้อยกลกาดบ้านชาติ เออพี่กลถ้าแม่สาวควายอย่างนี้ตัวเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
เก้าพันครับ
ตัวเก้าพันบาท เท่ากันหมดทุกตัวเลยเปล่าพี่
สองตัวนี้เท่ากัน
สองตัวนี้ตัวเก้าพันนะครับฝั่งฝั่งโน้นแล้วครับ
ตัวนี้หมื่นนึง
อ๋อเอาเอาทุกท่าน
ตัวข้างในหมื่นสอง
แบบนี้ประมาณ ตัวนี้น่าจะได้เมตรยี่สิบนะครับควายถูกมาก ควายยังถูกมากนะครับจับต้องได้สบายๆแบบนี้ราคาเปิด เก้าพัน บาทแล้วก็ อ๋อตัวที่สองเป็นผู้หนุ่มนะ ตัวที่สองเป็นผู้หนุ่มนะ ตัวละ เก้าพัน บาทเออ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยแบบนี้ก็ หนึ่งหมื่น บาทอ่าอันนี้เมตร โอ้เมตรยี่สิบห้าหย่อนเมตรยี่สิบห้าได้เลยมั้งเนี่ยนะ หนึ่งหมื่นบาทควายจากอีสานมาขายที่เมืองเหนือนี่ ราคายังย่อมเยาอยู่มากครับ ราคายังย่อมเยาอยู่มากจับต้องได้สบายๆตัวที่อยู่ในคอกโน้นหมื่นสองผู้หนุ่มเหมือนกัน อ่านั่นน่ะ ตัวนั้นนี่เมตรยี่สิบห้าทรงนั้น อันนี้ราคา ควายจากทางอีสานนี่หลั่งไหลขึ้นมาที่เมืองเหนือกันเยอะเลยครับอ่ะลองโทรหาพี่กลดูนะครับ นี่พี่เอกบ้านดู ตำบลแพแก้วอำเภอเชียงกลางนะครับ พี่เอกตัวเท่าไหร่ครับพี่ หมื่นสี่พันห้าร้อยแม่สาว ตัวหลังน่าจะเป็นแม่นางสักหนึ่งลูก น่าจะตัวนี้ถ้าท้องก็ท้องแรกแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะดูดูทรงเนาะสูงประมาณเมตรยี่สิบห้าทั้งคู่ หมื่นสี่พันห้าร้อยอ่ะท่านใดโอ้ควายสมบูรณ์มากช่วงหน้าฝนนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับ อ่ะทุกท่านท่านใดหาควาย ใส่งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไปหาพี่เอกพี่เอกนะครับพี่กัดท่านอยู่บ้านดู อ๋อตัวนั้นตัวนั้นหมื่นห้าครับตัวนั้นเมตรยี่สิบห้า ตัวนี้หมื่นสี่นะครับราคาให้ต่อครับผมอ่าลองโทรหาพี่เอกท่านนี้ดูครับ น้องฟิล์มบ้านม่วงตั้งราคาไว้จะได้ไหนน้อง
ตั้งไว้ยี่แปดครับ
ตั้งไว้สองหมื่นแปดพันบาทเป็นคู่นะครับวัวลูกผสม เอ่อนี่ เมตรยี่สิบได้อยู่ รูปร่างดีมากทั้งคู่เลยนะนี่แบบนี้ครับ แม่สองหมื่นแปด เข้าคู่กันดีด้วยแต่ว่าน้องก็ ต้องราคาเผื่อเหมือนกันนะแบบนี้นะ นี่ฮะสีกันสีได้กันด้วยเนาะ คู่นี้นะครับอ่าวันนี้มีวัวไซส์เลี้ยงหน้าฝนเข้าตลาดมา เอ่อ เยอะเลยครับเข้าคู่กันดีแล้วหลายคู่ด้วยนะ สองหมื่นแปดพันบาทฟิล์มบ้านม่วง อำเภอท่างผาลองโทรหาน้องเขาดูครับวัวลูกผสมบามันหนุ่มสองตัว นี่เป็นแม่สาวแม่สาววัยใกล้ผสมวัยพร้อมผสมโอ้โห แม่วัวหน้าฝนนี่มันงามนะ ทุกท่านอุ้ยตัวนี้น่าจะได้เมตรสาม
ครับติดเรียบร้อย
อ๋อทับแล้วเหรอ
ครับผม
ทับแล้ว น้องอึงเปิดไว้เท่าไหร่งี้น้องอึง หมื่นสองพันห้าร้อย หมื่นสองพันห้าร้อยเนื้อตัวดีเลยละวัวตัวนี้เนาะแข้งขา อ่า นะครับ เอา สดสดซิงซิงแบบนี้ แม่หุ่นดีมาก
สวยหางสวย
หมื่นสองพันห้าร้อย
ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้เยอะครับ
อืมเยี่ยมเยี่ยม
มามามา
นี่ฮะ ตัวนี้เมตรสามหย่อนไม่ถึงเมตรสามนะครับหย่อน แต่ว่าแข้งขาเขาใหญ่ดีกีบชมพู หมื่นสองพันห้าร้อย ใช้ได้เลยตัวนี้นะ <laughs> ผมชอบด้วยหน้าตาแบบนี้เอา ลองโทรหาน้องเขาดูครับ ข้อมูลคือผสมมาแล้วนะครับผสมผ่านรอบมาแล้วครับตัวนี้ มาดูวัวของทางลุงผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผานะครับวันนี้ท่านมาหกตัว หกตัวท่านจะเอาห้าหมื่นห้า หกตัวห้าหมื่นห้าเริ่มจากคู่แม่ลูกนี้นะครับถ้าเฉพาะคู่นี้ก็หมื่นเก้าพันบาทลูกตัวเมีย แม่เขาเป็น เล่แม่อีง้อมนะครับนั่นนะสูงเมตรยี่ห้าได้นี่รูปร่างรูปร่างดีนะ รูปร่างเปี่ยวดีครับ นี่แบบนี้ อ่า เฉพาะคู่นี้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เฉพาะคู่นี้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ส่วนนี้ก็เป็นคู่แม่ลูกเหมือนกันนะครับแม่เป็น แม่เป็นบัวไทยกลางลูกออกทางเล่ตัวเมียตัวนี้ หมื่นเก้าเหมือนกัน อ่าอันนี้แม่เขา แม่เขาก็เมตรยี่ห้าได้ขึ้นด้วยนะครับอืม ส่วนตัวนี้อ้วนดีมากแม่สาว แม่สาวเจ้าเล่ตาโปนเนี่ยนะ อันนี้สูงประมาณเมตรสิบเมตรสิบห้า หนึ่งหมื่นบาทตัวนี้ แม่ตัวนี้อ้วนดีมาก อ้วนดีเลยตัวนี้ หนึ่งหมื่นบาท นี่ เอา ท่านใดจะชอบคู่แม่ลูกหรือว่าชอบ แม่สาวเดี่ยวๆอีกสักพักใหญ่ครับก็จะได้ผสมตัวนี้นะ หนึ่งหมื่นบาท คู่แม่ลูกลูกตัวเมีย เอ่อหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ตัวนี้ก็หมื่นนะครับแม่สาวแม่สาวตัวนี้เป็นสาวไทยประมาณเมตรสิบห้าเซน ส่วนคู่นี้ก็หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเหมือนกันอ้าวโทษนั่นนะพ่อผัด พ่อผัดท่านนั้นนะครับลองโทรหาพ่อก็ดูครับ เอาละครับทุกท่านครับวันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านจะลาทุกท่านในวัน lucky number สิบ ศุกร์ที่สิบสามมิถุนายนนะครับด้วยวัวคู่นี้ฮะ ผูกห่างกันนิดหนึ่ง นะครับเป็นวัวสายเลือดนักสู้ อันนี้ขายได้นะครับขายแล้วนะฮะ ขายได้ฮะ ไม่น่าเชื่อเนาะ ขายไปคู่หกหมื่นพันนะมีคนกล้าสู้ราคาครับ นะครับ พี่น้องบ้านปากกลางตำบลปากกลางอำเภอปัวเนี่ยซื้อไปนะครับ เนี่ย เนี่ย งัวห้อยตู่จะต้องนำไปส่งด้วยนะครับจะต้องนำไปส่งด้วยดูครับ นี่ ตัวนี้เขาเคยเอาไปประกวดที่งานประกวดในในจังหวัดน่านเนี่ยแล้วก็เป็นประกวดแบบ แบบแบบสถานศึกษาประกวดนะครับก็ได้แชมป์นะตัวนี้นะ คู่นี้นะครับ ขายกันจริงหกหมื่นหนึ่งพันบาทโอ้โหผมว่าได้ราคาดีมากอะแต่ว่ามันวัวได้สเปคคือ เอ่อจะ พี่น้องชาวปากกลางจะนำไปทำพิธีครับนำไปทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ คู่นี้หกหมื่นพันแม่สุดๆเหมือนกัน อ่ะทุกท่าน ก็ วันนี้ก็ตามคาดแหละครับตลาดแบบผมแพนมาเลยนะทุกท่านเนี่ยนี่ฮะบรรยากาศรวมๆของตลาดห้วยท่างในช่วงแปดโมงครึ่งนะครับวัวบางส่วนก็เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อคืนฝนตกหนัก ก็อาจจะออกจากบ้านกันช้านิดหนึ่งวันนี้นะครับก็ไม่ได้เอาวัวลงรถก็หลายเจ้า พอขายได้เฉพาะแนวชาวบ้านครับแนว เขียงนิดๆหน่อยๆครับวันนี้นะครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีราคา อ่อนลงเยอะเลยครับตลาดวัวเมืองน่านนะครับไม่แน่ใจพื้นที่จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับแลกเปลี่ยนกันพี่น้องวันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ